สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิพัฒน์ ปัดขอม รหัสนักศึกษา หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ Input X ศูนย์ X ห้า คือ พี บี หนึ่ง X หก คือ พี บี สอง X เจ็ด คือ พี บี สาม X สิบ คือ พี บี สี่ X สิบเอ็ด คือ พี บี ห้า X สิบสาม คือ Manual หรือ Auto Output Y ศูนย์ คือไฟทางด้านซ้าย Y หนึ่ง คือไฟทางด้านขวา Y สอง คือ พี แอล หนึ่ง และ Y ห้า คือ พี แอล สี่ ครับ
โหลดนานไหมเนี่ย ไปงานที่ไหน
ถ้ามีกูซื้อแล้ว เอาละ ถ้าสวิตช์ เอส เอส ศูนย์ อยู่ที่ Manual เมื่อกด พี บี หนึ่ง ค้างไว้ สายพานจะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย
พวก YouTube
ถ้ากด พี บี สอง ค้างไว้ สายพานจะเคลื่อนทาง ที่ไปทางขวา เมื่อ สวิตช์ เอส เอส ศูนย์ อยู่ที่ Auto กด พี บี หนึ่ง การทำงานเป็นรอบจะเริ่มต้น ชิ้นงานบนสายพานจะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย เมื่อถึงซ้ายสุด จะเคลื่อนที่มาทางขวา และ หลอด พี แอล หนึ่ง จะทำงาน และจบการทำงาน เมื่อกด พี บี หนึ่ง อีกครั้ง หลังจบการทำงานแล้วการทำงานจะเริ่มต้นอีก เมื่อกด พี บี ห้า จะหยุดการทำงาน ฉุกเฉิน การทำงานของสายพานหรือการทำงานเป็นรอบจะหยุดทันที เมื่อกด พี แอล สี่ จะยกเลิกการหยุดฉุกเฉิน และไฟหลอด พี แอล สี่ จะหยุดทำงาน ขอบคุณครับ